พลพรรคนักปรุง plus
วันนี้นะครับพลมี Hot Item มาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับกับทางเลือกที่สุดแสนง่ายนะครับนี่คือแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำเครปแช่แข็งรสวานิลาจาก Cream Studio ครับแป้ง batter ของ Cream Studio นะครับสะดวกตรงที่ว่าตัวแป้งเนี่ยครับผสมนมผสมไข่มาเรียบร้อยเลยครับแล้วก็แบ่งเป็นถุงแช่แข็งนะครับพอเราจะใช้เนี่ยก็แค่ย้ายจากช่องแช่แข็งมาอยู่ตู้เย็นช่องธรรมดาหรือว่าจะแช่ในน้ำสิบห้านาทีก็พร้อมที่จะเทลงเตาเครปหรือว่ากระทะเทฟลอนได้เลยเรียกว่าสะดวกไม่ต้องตีแป้งเองเลยครับ และที่กล่องนะครับก็จะมีแถมซอสช็อกโกแลตหรือซอสคาราเมลรสชาติเข้มข้นเอาไว้ทานคู่กันด้วยครับ ต้องบอกว่าแป้งสดหอมนุ่มนะครับเหมือนตีใหม่เองและเราสามารถ ดี ไอ วาย ในรูปแบบที่เราชอบจะข้าวจะหวานก็ได้หมดเหมือนนั่งทานในร้านในห้างเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ